ฮัลโหลขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ครับก็จะมาอยู่กันในส่วนของ Hide and Seek นั่นเอง ซึ่งก็นี่ก็เป็นเซิร์ฟของผมเองนะครับผมอ่ะ เป็นแมป Hide and Seek เป็นแมปซ่อนแอบนั่นเอง ก็อันนี้ก็จะทำอันนี้ก็จะแจกเหมือนเดิมครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยเนาะอืม ก็เดี๋ยววันนี้จะจะมารีวิว gameplay ให้ดูแล้วกันว่ามันเล่นกันยังไงเนาะ โอเคก่อนที่จะไปดูนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอกันสักครู่เนาะเดี๋ยวเราพาไปดูนี่ก่อน อันนี้ก็จะเป็น อ่าในส่วนของ spectator ก็คือ การเข้าไปดู ในเกมนั่นเอง ซึ่งเราจะไม่ส่งผลอะไรกับเกมนะครับผมอ่ะ ก็จะลอย ซึ่งมันไม่เห็นเข็มทิศนะครับผมอันนี้ไม่ต้องห่วง เราก็จะสามารถบินได้เลยนะบินได้สูงสุดนี่ ประมาณนี้นะแล้วก็สามารถแบบ บินเพื่อชมโน่นนั่นชมนี่ ประมาณนี้เลย อือฮึ อันนี้ทำมาโกโก้เฉยๆเนาะไม่มีอะไร <laughs> อยากทำอยากใส่เฉยๆเออ นี่ส่วนจุดแอบลับครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ แล้วที่เหลือก็หาเอา นะครับผมอ่ะ ประมาณนั้นเลย อืม แล้วก็ผมได้อัปเดตอ่า อันนี้เข้ามาเนาะไอ้อะไรไงเขาเรียกอะ เออไม่รู้สิอันนี้เป็นคลิปแรกด้วย <laughs> ก็วิธีการกลับก็ง่ายๆเนาะให้เราโยนเข็มทิศไป ปึ๊บ แล้วก็จะว่ากลับมาเลยเนาะนี่พร้อมกับสภาพปกติบินไม่ได้นะเห็นไหม อืมประมาณนั้นเลยนะครับ ต่อมาก็คือปลากลัวเนาะนี่ก็เดินเข้ามา อันนี้ย้ำก่อนนะผมจะแจกเวอร์ชันแบบนี้จริงๆนะเพราะอ่ะไม่ได้มาพูดเล่น ก็จะแจกเพราะว่าผมไม่ค่อยมีโอกาสได้มาเปิดเนาะ เราทิ้งก็เสียดายอุตส่าห์ทำแล้ว อันนี้ก็ปลากลัวนะครับผมอ่าประมาณนี้ อืม ก็เล่นปลากลัวรอ เกมจบนั่นเองเมื่อเกมจบเราก็จะโดนดึงไปที่ล็อบบี้แล้วนี่ก็ผมกลับง่ายๆเลย โอเคก็กลับมาแล้วเนาะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ shop ครับผม shop เดี๋ยวพาไปดูก่อน ใน shop ก็มีประมาณนี้เลยเนาะซึ่งผมบอกไว้ก่อนว่า ยังไม่ทำสักอย่างเนาะทำแค่ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวแบบตัวอย่างเอฟเฟกต์เฉยๆอ่ะเออทำแค่นี้จริงๆนี่อันนี้ก็ใส่ อันนี้ควันอันนี้ อืม สัญญาณหัวใจแล้วก็ไฟนะครับผมอ่า ซึ่ง particle นี้มันจะแสดงก็ตอนที่เราอยู่ ในนี้เท่านั้นนะครับอืม ก็กดกลับไปเลย แล้วก็เข้าประตูวาร์ปเพื่อกลับล็อบบี้ ก็ประมาณนี้เลยครับอือ โอเค อย่างต่อมาก็เป็นในส่วนของห้องเริ่มเกมนะครับผม ปึ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งมันต้องใช้คนทั้งหมดสามคนนะครับผมในการเริ่มนะ อือฮึ แล้วก็กดกลับ ประมาณนี้เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ อ่า มีคนอยู่ในเซิร์ฟเยอะๆแล้วกัน ก็เศร้าจัง อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาลองเลยแล้วกัน ก็จะขึ้นมาประมาณนี้เนาะ ระบบนับเวลา ซึ่งถ้าเกิด อ่า เนี่ย ถ้าเราเป็น Seeker ผมก็จะได้ buff ในส่วนของตีแรงครับผม ตีแรงวิ่งเร็ว แล้วก็มองเห็นกลางคืนนะครับผม ก็ประมาณนั้นเลย ซึ่งอาวุธเราก็เป็นแท่งไม้นั่นเอง มาเลยตามเนาะ แล้วก็วิ่งวิ่งไปเนาะ จนกว่าเวลามันจะหมด เพราะว่าถ้า ถ้าเวลาหมดปุ๊บ ก็เกมจบนะครับ ประมาณนั้นเลย ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะ อืม สวัสดี สวัสดีครับ